เมื่อเราหาซองที่จะเข้าเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการถอยหลังเข้าซองนะครับเราให้เพื่อนๆนะครับ ขับมานะครับ แล้วก็เปิดไฟกระพริบนะครับ เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ นะครับแล้วก็ให้เรานะครับ ขับรถมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับสังเกตเลยนะครับให้ตัวเรานะครับตรงกับรถคัน ที่จอดอยู่นะครับที่เรา จะเข้านะครับ นี่นี่คือซองที่เราจะเข้านะครับ นี่คือซองที่เราจะเข้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือรถนะครับที่จอดอยู่ข้างๆนะครับให้เรานะครับขับมาตรงๆนะครับให้ตัวเราเนี่ยตรงกับรถคันนี้นะครับแล้วเราก็หัก หักขวาครับ หักขวาให้สุดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มองสังเกต ทางขวานะครับ นะครับ เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า นี่ครับ รถเรานะครับนี่คือด้านข้างรถเรานี่คือรถข้างหน้านะครับมันไม่พ้นแน่นอนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเราก็มาดูถอยหลังนะครับ อ่ามาดูกล้องนะครับกล้องมองหลังนะครับนี่ครับ เส้นของเรานะครับทะแยงเข้าไปในรถของคันนี้แล้วนะครับ เราถอยเนี่ย ยังไงก็ชนครับงั้นให้เราเดินหน้าครับใส่เกียร์เดินหน้าครับ นะครับแล้วก็หักขวาครับ หักขวานะครับ หักขวาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เดินหน้าไปครับ พอเดินหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ดูด้านหน้ารถนะครับว่า ใกล้เคียงกับคันข้างหน้านะครับ เราก็ใส่เกียร์ถอยหลังครับ มองกระจกข้างฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับกระจกข้างฝั่งซ้ายนะครับเรามีช่องว่างนะครับช่องว่างระยะห่างนะครับ ช่องว่างระยะห่างที่จะถอยได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกระจกขวาครับ นะครับเราก็หมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับ มองมองกล้องถอยหลังด้วยนะครับ นะครับคราวนี้เราหันซ้ายให้หมดนะครับเราก็ดูกระจกขวานะครับเพราะว่ากระจกขวาเนี่ยฝั่งฝั่งขวาเนี่ยดูเหมือนว่าเราชิดฝั่งขวาไปแล้วก็ดูฝั่งขวาเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เวลาถอยนะครับดูกระจกมองข้างนะครับข้างขวา ดูกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็ดู กระจกมองซ้ายนะครับดูให้หมดนะครับ แต่ ด้านขวาเราชิดเขามากเกินไปใช่ไหมเราก็เพ่งด้านขวาให้มากกว่านะครับตอนนี้เราพอเราพอเราถอยได้ใช่ไหมครับนี่เรามาดูนี่นะครับมีช่องว่างแล้วเริ่มมีช่องว่างแล้วนะครับ เริ่มมีช่องว่างแล้วทีนี้ เราก็ค่อยๆถอยไปครับ ถอยไปครับ พอพอถอยเสร็จใช่ไหมครับเห็นเส้นไหมครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในเส้นแล้วนะครับ เราอยู่ในเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ลองถอยดูครับ ลองมาดูทีนี้เราก็มาดูนะครับดูหน้าจอนะครับ นี่เส้นสีเขียวเอ้ยเส้นสีฟ้าๆนะครับ จะทับเส้นสีขาวแล้วนะครับนี่นะครับ แสดงว่าเราจอด ใกล้ตรงแล้วนะครับ แล้วก็ขยับซ้ายนิดนึงนะครับพอขยับซ้ายเสร็จนะครับพอเส้นมันตรงใช่ไหมครับเราก็คืนนะครับให้ล้อตรงครับ นะครับก็มองกระจกซ้ายนะครับ มองกระจกขวาครับ อ่า พอรถพอรถตรงปุ๊บเราก็ถอยเลยครับ อ่าพอเรามองนะครับ เรามองเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีเสาอยู่ด้านข้างนะครับ เสาอยู่ด้านข้างแต่มันอยู่นอกมันแบบค่อนข้างทับเส้นนะครับเส้นที่ไกด์ไลน์นะครับตัวถังรถเรานะครับ เราจะดูกระจกฝั่งซ้ายครับว่า นะครับ นี่ครับว่ามีช่องว่างไหมนะครับ เราก็ดูกระจกฝั่งซ้ายนะครับว่ามีช่องว่างไหมนะครับ เราก็ลองถอยดูครับ นี่ครับ มันมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับมันมีช่องว่างอยู่แสดงว่ารถเราสามารถผ่านไปได้นะครับพอเรามาดูกระจกฝั่งขวานะครับ ของนี้ตอนนี้รถเรานะครับ ช่องว่างระหว่างรถเยอะเลยพอดีนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เราชิดฝั่งซ้ายนะครับ ใกล้เสาไปนะครับแต่ นะครับ อยู่ช่องว่างระหว่างเสาเนี่ย ช่องว่างระหว่างเสาเนี่ย มันยังมีให้เราไปได้นะครับก็แสดงว่าเรายังถอยได้นะครับแล้วทีนี้นะครับเราจะเราจะหยุดตอนไหนนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ารถเราจอดพอดีนะครับก็คือให้สังเกตนะครับ นะครับ ให้สังเกตนะครับกระจกของคันข้างๆกับกระจกเรามันจะตรงกันครับถึงไม่ตรงกันมันก็จะเหลื่อมนิดๆหน่อยๆครับอาจจะเลยไปข้างหน้าหรือเลยไปข้างหลัง นิดเดียวครับมันก็จะเหลื่อมกันไม่เยอะครับก็ เอากระจกนะครับด้านข้างของเราให้ชนกันนะครับ ก็ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องเอ่อ ตรงกันเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จำเป็นครับนี่ครับเรามาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้กระจกเรานะครับ กระจกเรานะครับอยู่ตรงนี้กระจกด้านข้างของเขาจะเลยไปด้านหลังหน่อยนะครับ จะเลยมาด้านหลังหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็คือขอให้มันอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันเพราะว่ารถแต่ละคันกว้างยาวไม่เท่ากันครับ เอาใกล้เคียงก็พอครับไม่จำเป็นต้องเอ่อตรงเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอาใกล้เคียงพอครับกับสถานการณ์จริงนะครับในการจอด ถอยหลังเข้าซองนะครับ ก็นี่ครับ เราได้ซองเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราเจอเลยซองอันนี้เราจะเข้าซองตรงนี้นะครับแล้วก็มีรถซ้ายขวานะครับ เราทีนี้เราจะมาจอดกันครับ นะครับเริ่มด้วยนะครับเราก็ขับรถมาครับ นะครับ ให้รถเรานะครับให้ตัวเรานะครับตรงกับรถคันที่จอดอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้คือรถที่จอดอยู่ด้านข้างนะครับส่วนซองตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าซองตรงนี้นะครับ เราก็นะครับ หักพวงมาลัยขวานะครับ นะครับหักพวงมาลัยขวาให้สุดเลยนะครับ นี่เรามาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ เราไม่พ้นครับเราต้องเดินหน้านะครับ เพราะว่าเขาจอดชิดกันไปนะครับเราก็เดินหน้าแล้วก็หมุนพวงมาลัยขวาให้สุดครับ นะครับ คือพวงมาลัยให้ตรงนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ อ่ะอีกรอบหนึ่งครับหมุนพวงมาลัยซ้ายนะครับ หมุนพวงมาลัยซ้ายนะครับ หมุนพวงมาลัยซ้ายให้สุดเลยนะครับ เมื่อเราถอยมานะครับเราก็ดูฝั่งซ้ายด้วยนะ นี่ครับฝั่งซ้ายว่ามีช่องว่างไหมนะครับเราเข้าไปเบียดไหมอ่าอันนี้อันนี้คือนะครับ อันนี้คือรถนะครับที่เขาจอดอยู่อันนี้รถของเรานะครับมีช่องว่างอยู่แสดงว่าเราถอยเข้าไปได้ครับ มาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มีช่องว่างนะครับ มีช่องว่างนะครับ มีช่องว่างระหว่าง อ่าอันนี้ รถเราอันนี้รถที่เขาจอดอยู่นะครับ มีช่องว่างอยู่แล้วก็ พอเราดูเลยครับว่ามันขนานนะครับเราก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับ พอตรงเสร็จแล้วเราก็ถอยนะครับ นี่ครับ เราก็ดูนะครับ เราดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับมีช่องว่างนะครับมีช่องว่างนะครับ ฝั่งขวามีช่องว่างนะครับ แล้วก็มาดูเส้นครับ นะครับดูเส้นนะครับเส้นเรานะครับขนานนะครับ เส้นเราขนานนะครับเราก็ ถอยนะครับถอยเลยครับ ถอยนะครับ ปึ๊บนะครับ เราดูกระจกนะครับ นะครับเราก็มาดูกระจกนะครับ กระจกของเราฝั่งนี้นะครับ ชนกันแล้วนะครับก็คือขนานกันนะครับ แต่ว่าเบิร์รถคันนี้เขาเป็นรถกระบะไงครับ อ่าเรามาดูฝั่งนี้สิฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นรถเก๋งนะครับ นะครับแต่กระจกเราฝั่งนี้เรายังมายังมาไม่ถึงเลยนะครับ เราก็มาดู ดูกระจกหลังครับแต่เพิ่นตรงนี้นะครับ ท้ายรถเรานะครับ กำลังทับลูกหนอนอยู่นะครับ เรายังถอยได้อีกหน่อยนึงนะครับเพราะว่านี่ครับเราเห็น ด้านท้ายรถของเขานะ นะครับเราก็ถอยได้อีกหน่อยนึงครับ อ่า ถอยปุ๊บอ่า ตอนนี้ ล้อหลังผมชนลูกหนอนแล้วนะนะครับ อันนี้เรามองไม่เห็นด้านข้างเขาแล้วนะครับ ถ้าล้อเราล้อหลังเราชนลูกหนอนก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าเราก็จอดรถเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็อย่าลืมนะครับ เอากระจกลงแล้วก็อย่าลืมเอากระจกขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับเอากระจกลงแล้วก็ต้องเอากระจกเอากระจกขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวของหายขึ้นมานะครับเอาละครับเรียบร้อยแล้วครับในการเข้าซองครับผม ทีนี้เรามาดูซองฝั่งขวาดีกว่านะครับ อ่ะเราได้ซองแล้วนะครับสมมติว่านะครับ นี่เราได้ซองแล้วนะครับเราจะเข้าตรงนี้นะครับมีรถซ้าย มีรถขวานะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการนะครับคือ เราขับรถมานะครับ ให้ตัวเรานะครับ ตรงกับรถคันที่จอดอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นซองที่เราจะเข้านะครับตรงนี้รถที่เขาจอดอยู่นะครับก็ให้ตรงกับตัวเรานะครับเมื่อตรงแล้วนะครับเราก็หักซ้ายครับ หักซ้ายนะครับ หักซ้ายให้หมดเลยนะครับ เราก็ถอยนะครับหมุนพวงมาลัยซ้ายเอ้ยหมุนหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดครับ นะครับ หมุนไปนะครับหมุนให้หมดเลยนะครับ หมุนให้หมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะ ชนนะครับดูเหมือนว่าเราจะเข้าไปเบียดนะครับแล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้าครับ นะครับแล้วก็หักซ้ายให้สุดครับ นะครับหักซ้ายเสร็จแล้วคืนตรงครับ อ่าตรงเสร็จแล้วเราก็ถอยใหม่ครับทีนี้ใส่เกียร์ถอยหลัง <coughs> ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับดูฝั่งซ้ายครับ นะครับ มันไม่ชัดแล้วก็เอากระจกลงครับอ่า อันนี้เรามาดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวามีช่องว่างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเรามาดูฝั่งซ้ายเราหักพวงมาลัยขวาให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ มี เราดูช่องว่างนะครับช่องว่างระหว่างรถนะครับ นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเริ่มมีช่องว่างแล้วนะครับคราวนี้เราก็เข้าได้ครับหักพวงมาลัยขวาให้สุดเลยนะครับ นะครับ พอดูพอรถเข้ามาในซองแล้วใช่ไหมครับ ปึ๊บเรามาดูฝั่งขวาครับ นี่ฝั่งขวาฝั่งขวาของเราเริ่มเริ่มเริ่มขนานแล้วนะเราขนานกับคันข้างๆแล้ว เรามาดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายก็เริ่มขนานกับด้านข้างนะครับ นี่หน้าจอถอยหลังนะครับ เส้นสีฟ้านะครับ ขนานกับเส้นสีขาวแล้วนะครับเราก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับ พอคืนพวงมาลัยตรงปุ๊บเราก็ถอยตรงเลยครับ นะครับ ช่วงที่ถอยนะครับก็มอง มองกระจกข้างนะครับ มองกระจกข้างนะครับมองกระจกข้างข้างซ้ายข้างขวานะครับอ่าไม่มีนะครับเราก็ ดูกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ถอยนะครับ ก็อย่าลืม อย่าลืมดู กระจกมองหลังด้วยนะนะครับเผื่อว่ามีแท่งไม้มีแท่งเหล็กอะไรเงี้ยอยู่ข้างบนนะครับ นะครับก็อย่าลืมดู ก็อย่าลืมสังเกตดูแล้วกันนะครับ เราถอยนะครับ จน กระจกมองข้างนะครับของเรา ขนานกับคันข้างๆนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเรามาดูฝั่งขวาสิ อ่าฝั่งขวาก็ขนานกันเลยครับชนกันแสดงว่าเรียบร้อยแล้วครับเราจอดรถได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นการจอดเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการดับเครื่องนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆนะครับถ้าเอากระจกลงนะครับอย่าลืมเอากระจกขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับ ฝั่งขวาด้วยนะครับเอากระจกขึ้นด้วยนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็ ดับเครื่องนะครับแล้วก็ไปทำธุระของเราได้เลยครับ